สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ในแอป ไอ จี นะครับบนมือถือผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับลบอีเมลที่เคยผูกไว้กับบัญชี ไอ จี ของเราออกไปนะครับวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดแอป ไอ จี ของเพื่อนๆขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นให้กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราได้เลยอ่าของผมจะอยู่มุมขวาล่างตรงนี้
Okay.
และในหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆกดไปที่เมนูขีดขีดขีดสามอันทางด้านบนชึบ แล้วก็กดไปที่การตั้งค่านะครับที่เป็นไอคอนรูปฟันเฟือง และในหน้านี้ให้เรากดไปที่เมนูบัญชีครับผมที่เป็นไอคอนรูปกลมๆตรงนี้ จากนั้นกดไปที่เมนูแรกนะครับหรือข้อมูลส่วนตัว สำหรับคนที่จะลบอีเมลออกไปได้นะครับต้องผูกเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่งั้นจะลบออกไปไม่ได้
Nope.
เมื่อเพื่อนๆผูกเบอร์โทรศัพท์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้กดไปที่อีเมล และในช่องนี้ก็ให้เราลบอีเมลออกไปให้หมดเลยครับผม เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เรากดไปที่เครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้นะครับมุมขวามือด้านบน เมื่อเขากลับมาที่หน้านี้นะครับอีเมลของเราก็จะถูกลบออกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เพื่อนๆก็กดกลับไปใช้งาน ไอ จี ได้ตามปกติเลยโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ